เรามีงบประมาณในการทำแอปอีกเยอะแยะเต็มไปหมด ผมลองรวมตัวเลขออกมาครับ อย่างต่ำปีนี้ 2,500 ล้านบาท แอปบน App Store Play Store ที่เห็นคือประมาณ 400 กว่าแอป แต่ยังมีแอปเบื้องหลังระบบเบื้องหลังที่ส่วนราชการทำแล้วทำอีกอยู่อีกประมาณ 2,000 กว่าระบบ
กระทรวงที่มากที่สุดตอนนี้คือกระทรวงสาธารณสุขครับที่ผมเจอเนี่ยคือ 57 แอปสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย17 แอป ตามมาด้วยกรมอนามัย 16 กรมขนส่งทางบก 15
โครงการของกรมปศุสัตว์ ชื่อโครงการว่าโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ด้านอาหารสัตว์ และวัตถุอันตราย แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า DLD NSW 3 18,52,500 บาท ผ่านมาแล้ว 2 ปีนะครับ ปรากฏว่ามียอดดาวน์โหลดนะครับ ระบบ iOS แค่ 315 ครั้ง ระบบ Android เนี่ยดาวน์โหลดไปแค่ 82 ครั้งเท่านั้นเอง โหลดมาแล้วก็ลงทะเบียนดูต้องรอเจ้าหน้าที่รับรอง หลายวันครับก็ยังไม่มีเมลตอบกลับ พอกดเข้าไปอีกครั้งก็เข้าไม่ได้ ก็เลยรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ก็ 404 not found แจ้งว่าระบบแอปเนี้ยได้ย้ายไปที่ระบบเว็บไซต์แล้ว ท่านเขียนของงบประมาณในระบบที่ท่านย้ายไปแล้วทำไมครับ แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับของกรมปศุสัตว์ DLD 4.0 อันนี้ก็เหมือนเป็นแอปประชาสัมพันธ์ของกรมปศุสัตว์นะครับ โดยในแอปไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรนะครับ ทุกอย่างที่เข้าไปก็คือไปลิงก์กับเว็บไซต์ DLD e-register เป็นแอปพลิเคชันที่สำหรับไว้ลงทะเบียน ลงทะเบียนแล้วก็ต้องไปโหลดแอปอื่นต่อ eMove DLD Televet DLD Televet Government DLD eSmart Surveillance นะครับ ยอดดาวน์โหลด0ครั้งครับ ตอนนี้น่าจะ 1 ครั้งแล้วเพราะว่าผมโหลดไปแล้ว DLD LIMS eSmart Plus นี่ก็ตั้งแต่ปี 64 ที่ผมพูดมาของบริษัททั้งหมดเนี่ยรวม 9 แอปพลิเคชันเนี้ยยอดดาวน์โหลดรวมกันไม่ถึง 20,000 ครั้ง ทุกแอป 8-9 แอป มีฟังก์ชันเหล่านี้อยู่ในเว็บไซต์ของกรมปศุสัตว์อยู่แล้วแบบ One Stop Service ถ้าท่านเป็นเกษตรกร ท่านใช้บริการของกรมปศุสัตว์ ท่านเองลองนึกครับว่าจะเลือกโหลด 8-9 แอปเมื่อสักครู่นี้ หรือว่าเข้าเว็บไซต์ที่มีทุกอย่างให้ใช้ที่เดียว
เราเสียเงินทำอะไรกันไปบ้างครับกับระบบคอมนึกถึงถ้าเผื่อประเทศเราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งใช่ไหมครับเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ประชาชนสัมผัสอะไรได้บ้างจากมุมมอง ICT นะครับหลังบ้านทำงานกันยังไงเราก็จะสัมผัสจากแอปใช่ไหมครับจากเว็บไซต์ที่เราใช้ของบมา10 20 30% เนี่ยเป็นงบที่เอาไว้ service คนใน หน่วยงานนั้นๆเท่านั้นนะประชาชนไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับงบที่ท่านพูดเนี่ยเพื่อเห็นภาพครับเราก็พยายามจะดูแล้วว่าระบบต่างๆเนี่ยมันมียอดดาวน์โหลดเยอะมากน้อยแค่ไหนปรากฏน้อยมากครับคิดเป็นตัวหัวนะครับเป็นหลักพันครับต่อยอดดาวน์โหลดซึ่งปกติตามเอกชนเขาทำกันเนี่ยยอดดาวน์โหลดหนึ่งต่อหัวเนี่ยจริงไม่ควรเกิน100บาทหลายระบบก็แฮงไปนะครับเป็นแอปร้างนะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์ Line OA ครับของไทยคู่ฟ้า12ล้านนี่ยกตัวอย่างหนึ่งนะครับหลักพันบาทครับไม่รู้เหมือนกันครับเอาไปทำคอนเทนต์หรือทำอะไรนะครับกลายเป็น12ล้าน